คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
อาจารย์เอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋ตัวเองกับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะจ๊ะ วันนี้ต้องกลับเข้ามาอยู่กันกับเกม Fortune Tiger เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ วันนี้ผม มาจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะโอ้โห ด้วยทุน แป๊บนึงขอลดเสียงแป๊บนึงหูจะแตกนะ ด้วยทุนตีวันนี้ผมจะเตรียมมาซัดพี่เขาล้วนๆเลยนะเพื่อนๆนะต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่กดไลค์กด subscribe เข้ามากันด้วยนะครับผมนะมีกำลังใจในการเล่นขึ้นเยอะเลยนะวันนี้ผมจะมาจัดให้แม่งหมดนี่เลยนะเพื่อนนะ เรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ผมจะมาเล่นแบบ ซัดล้วนนะเพื่อนนะยังไม่มีแบบ ทีดงทีเด็ดอะไรไม่มีสูตรแล้วเฮ้ยเอ้ยมาเพียวๆไว้เลยนะ ใช้เงินแก้ปัญหานะเพื่อนนะวันนี้นะ นี่อารมณ์ดีนะเพื่อนนะเสียก็ช่างแม่งนะเพื่อนไอ้เหี้ย ดูดิขนาดอารมณ์ดีเนี่ยก่อนรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ รู้สึกว่าวันนี้มีแรงสู้นะเพื่อนนะหลังจากที่เพื่อนๆแบบเข้ามาดูคลิปผมกันเยอะแยะเลยนะแล้วก็แบบกดไลค์กดแชร์อะไรเข้ามาก็ รู้สึก สดชื่นนะเพื่อนนะเราไปซัดไอเสือโง่กันเลยนะเพื่อน100 บาท80 ทีไปเลยนะโอ้วันนี้แม่งเครื่องร้อนนะเพื่อนนะนี่แม่งมาว่ะกดเทอร์โบไปแบบรวดเร็วไป นี่แม่งมาว่ะเพื่อนรอบแม่งมานะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเทอร์โบแล้วไอ้สัตว์แล้วกูไปกดปิดนะฮัลโหล ถูกของเขาอยู่แล้ว หมุนไปทองคำมาอย่างรวดเร็ววันนี้อย่างรวดเร็ววันนี้มาเร็วเค็มเร็วนะวันนี้มาเร็วเค็มเร็วนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารีบเลยนะเพื่อนนะรีบ เข้ามาดูนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมน่าจะไปกันแบบรวดเร็วเลยนะวันนี้ ซัดให้ยับอย่าให้มันตั้งตัวได้นะเพื่อนนะ ไอเสือโง่มึงไม่ทันกูหรอกเพื่อน ฉันจะตบนายให้แหลกลานเลยวันนี้ตบให้มึงตายคาตู้สล็อตอะไอเสือมาดิ มาดิ มาหน่อย มึงจะไหวเหรอ ฮะเข้ามาพร้อมกันหมดเลยก็ได้มีเสือขี่สวนนะมึงเข้ามาหมดเลยนี่ทำเป็นพูดไปนั้นมาหรือเปล่ายังกอดอกไปก่อนดอกแรก แต่ทองแดงมานะซองแดงมาทองแดงเหี้ยอะไรซองแดง กำลังจะผ่านครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็แตกไปนิดๆหน่อยๆนะหอมปากหอมคอนะตอนนี้ ไหลไปกันต่อเลย โอ้โห มาช่วงแรกแล้วช่วงนี้เริ่มหายว่ะ เงียบหายไปเหลือเกินเหลือเกินยังไม่เต้นนะสงสัย ไม่ชอบเพลงนี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงให้พี่เขาแป๊บนะ สงสัยเพลงไม่ได้ว่ะแม่งไม่เต้นสักทีนะ เอ้ยเพลงกูเต้นเองนะเนี่ยไอสัตว์ วู้เย็ดทองคำมาอีก 2,000 บาทนะรับไปก่อนอีก 2,000 บาทจัดไป เท่าทุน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  ตอนนี้ยังเท่าทุนกันอยู่นะเพื่อนๆนะ ปั่นไปเรื่อยนะ60 ทีผ่านไปไวเหมือนโกหกไหมล่ะทองคำ ทองคำรัวๆวู้นี่ทองคำรัวๆว่ะ เสือแจกทองช่วงเย็นอีกแล้วหรือนี่นะ พี่เสือเขาแจกทองอีกแล้วเหรอวันนี้แจกบ่อยเกินช่วงนี้บ่อยเกิน ช่วงนี้เสือแม่งมาว่ะเพื่อนผมบอกเลยนะเสือแม่งโคตรมาว่ะ ย้อนกลับไปดูคลิปแบบ 3-4 วันนี้มาได้นะเสือแม่งมาจริงนะเพื่อนๆนะ ไอ้เหี้ยอย่างแตกอ่ะกูอย่างชอบเลยว่ะมาดิ มาเดี๋ยวพี่จะเพิ่มบิดให้ช่ำๆเลยถ้ามึงแจกดีอย่างเงี้ยไอ้หนู ไอ้ฟันเหลือง ฟันเหลืองอะดี ฟันเหลืองอะดีชอบอะดี อ่ะโถ่เอ้ย ฟันไม่แปลงนะ โอ้ยเป็นสัตว์ป่าเป็นสัตว์ป่าฟันไม่แปลงจัดไป 5,000 บาทก่อน 5,000 บาทไปก่อนนะ5,000 บาทไปก่อน เต็มแผงไปดิประทัดเปาะแปะเพื่อนๆนะ จัดไปก่อนนะจัดไปก่อนนะ ลุ้นกันต่อเลย ซัดกันต่อเลยเดี๋ยวขึ้น300นะวันนี้แม่งมาว่ะ เสียก็ไม่เสียใจนะเพื่อนนะวันนี้แตกเองก็ไม่เสียใจนะวันนี้แม่งมันว่ะมันว่ะ กดไลค์กดแชร์เข้ามาให้ผมด้วยนะ เดี๋ยววันไหนกดไลค์กดแชร์เข้ามากันเยอะๆเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบนี้อีกแล้วเพื่อนนะจัดหนักจัดเต็มให้แบบนี้อีกเต็มจอไปอีก 15,000 นะ โอ้ยวันนี้แม่งมาว่ะ โคตรมาผมบอกเลยนะ โคตรมานะเพื่อนนะ จัดหนักจัดเต็มอ่ะ โคตรมาเพื่อน ถอนได้ถอนนะครับผมนะ ไอ้เหี้ยบวกมา 20,000 กว่าไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อนะเพื่อน บวกมาอีกก็บวกมาอีกดิ ก็บวกมาอีกดิ ไอ้เหี้ยส้มโง่ไปดิ อ่ะกูปิดเทอร์โบให้ด้วยอ่ะไม่จริงแน่จริงก็ไม่ต้องเต็มนะส้มโง่นะ เนี่ยจัดไปไอ้สัตว์ปิดเทอร์โบให้แม่งด้วยนะเดี๋ยวมันจะแตกเยอะเกินนะ เนี่ยรู้หมดอ่ะสูตรไหนแตกสูตรไหนไม่แตกอ่ะ จัดไปได้เลยนะ โอ้ยเชี่ยวันนี้แม่งมาว่ะเพื่อน แม่งซัดหนักแม่งเอาเฉยเลยนะ ซัดหนักแม่งเอาเฉย ถอนได้ถอนนะครับผมนะบวกมา 20,000 อ่ะเป็นใครใครก็ถอนหรือเปล่าวะบวกมาอีก 9,000 หรือเปล่าวะ 6,000 หรือเปล่า 6,000 หรือเปล่า ไอ้เชี่ยโคตรมานะวันนี้โคตรมานะเต้นอีกไหมยังก่อนยังก่อนพี่เสือบอกไอ้เหี้ยแจกรัวไปแล้ว แจกรัวไปแล้วนะเสือบอกรัวไปแล้วให้กูพักก่อน พักพึกอะไรแจกกันต่อเลยนะ เอาทองมาแจกต่อเลยพี่ เอาประทัดไปก่อนนะเสือบอกทองใจเย็นทองออกเยอะแล้วประทัดไปก่อนไอ้โง่นะด่ากูซะแล้วนะ เต็มแหงไปอีก โอ้โหวันนี้วันเสือแจกนะเพื่อนผมบอกเลย ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนอะครับบอกเลยโอ้โหแตกไปอีก 9,000 นะ โอ้โหว่ะเฮ้ย บวกไปเท่าไหร่ละเนี่ยจะ 30,000 แล้วเนี่ยฮัลโหล บวก 30,000 เน้นๆน่ะ 40,000 50,000 60,000 67,000 อ่ะ68,000 อ่ะ อย่างเยอะอ่ะ 20,000 กว่าเกือบ 30,000 นะเพื่อนนะ วันนี้แม่งเอาเฉยเลยว่ะ4 ทีสุดท้าย วันนี้แม่งเอาเฉยเลยว่ะเพื่อน จัดให้เป็นของแถมดีไหมฮะ อยากดูของแถมปลาเบ็ด500อ่ะอยากดูของแถมเบ็ด500 30 ทีไปหอมปากหอมคอนะแนะนำให้ถอนอย่าทำตาม อย่าทำตามนะเบ็ด500นะจัดไปก่อนมันๆนะเพื่อนนะวันนี้แม่ง วันนี้รอบแม่งมานะเพื่อนๆนะ ชิบหายก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะเพราะว่าบวกไปแล้วนะเล่นให้ดูเฉยๆนะ อันนี้คือเล่นให้ดูนะเบ็ด500เนี่ยเล่นให้ดูเป็นของแถมยอมรับความเสี่ยงอ่ะเก็บเองก็พอนะรับจบเองวันนี้ รับจบเองทั้ง 20,000 เลยนะ รับจบเองวันนี้บอกเลยเฮียหมีรับจบครับ จัดไปอีกเหลือ8 ทีสุดท้าย ขออีกสักทีแบบมินิมอลก็ได้เพื่อน ยังไงก็บวกนะวันนี้ยังไงก็บวกนะบอกเลย ยังไงก็ไม่เสียนะเพื่อนหมดทีนี้ป๊าบไป ไอ้เหี้ยไม่มาเหรอไม่มาเหรอยังไงมันจะไม่มาใช่ไหม มันจะไม่มาใช่ไหมกดไป ขอเพลินๆไหลยาว4ขออีก10 ทีอะ5 5ละ6 7ไปต่อ8ไอ้9ครั้งที่9แล้วนะ ครั้งที่10โอเคเรียบร้อยนะเพื่อนบวกมา10,000นะหลังจากที่บวก20,000กว่าเกือบ30,000อ่ะก็ไม่เป็นไรผมอ่ะ เอาใจอยู่แล้วนะเพื่อนนะรู้ว่าอยากดูอะไรมันๆอ่ะก็เลยจัดให้ไปเลยนะชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย bet 500นะดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะแนะนำให้ถอนเลยนะเมื่อกี้ ถ้าบวกมาแบบเมื่อกี้แนะนำให้ถอนเลยนะแต่ว่าผมเอาเพื่อความมันของเพื่อนๆที่รับชมคลิปอยู่ จัดให้ได้หมดอ่ะอยากได้ bet เท่าไหร่ผมจัดให้ได้หมดอ่ะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับผมนะ แล้วก็ฝากกันไปด้วยกับกลุ่มนะครับผมกลุ่ม Bonus Time นะอยากแตกหนักแตกอะไรแบบนี้นะเข้ากลุ่มกันได้นะครับผมนะเข้ากลุ่มกันได้มีแจ้งเตือน Bonus Time อะไรตลอดเวลานะมีสูตร AI ให้ด้วยนะครับผมนะค่าย PG แตกหนักแตกเต็มแบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นนะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะกดเข้ามา เล่นสนุกด้วยกันได้นะครับผมนะมาเล่นสนุกแบบผมได้นะแตกไม่แตกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบวกมา10,000เน้นๆนะเพื่อนๆนะ20,000กว่าไม่ถอนเกือบ30,000นะไม่ยอมถอนเป็นไงของแถมก็จัดให้ดีครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งแจ้งเตือนไว้ด้วยลงคลิปทุกวันอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆนะครับสวัสดีจ้าไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะจ้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี จ้า